สวัสดีครับ ผมแม็กฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ ผมจะพาไม่ได้มาดูบรรยากาศนะนะครับ แต่พามาชมรถที่เรากำลังเอามาส่งมอบลูกค้านะครับ เป็นรถที่ที่ผมทำตกแต่งเสร็จจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็ มาส่งมอบให้นะครับ ที่จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงฮะเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ อ่ะเบื้องต้นก็คือคันนี้เลย นะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ ราคา นะครับ เจ็ดแสน สี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับ มาพร้อมกับล้อขอบ สิบหก นะครับ คันนี้พิเศษคือทำหมด ทั้งคันครับ ไม่เหลือเค้าโครงเดิมนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยนะครับ คันนี้ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมบอกลูกค้าก่อนนะ บางคนไม่ค่อยเข้าใจนะท่านท่านผู้ชมด้วย คันนี้จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย กันชนท้ายก็ไม่มีนะครับ ไฟตัดหมอกมันยังไม่มีมาให้เลยนะครับ เราแปลงให้แบบโหสวยงามเลย เจ็ดสี่เก้า นี่เป็นสี่ประตูที่ถูกสุดแล้วนะครับ ในรถบรรดาที่เป็นสี่ประตูทั้งหลายนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดารุ่นนี้ มาดูกันว่าทำอะไรบ้าง เบื้องต้นเห็นด้านหน้าใช่ไหมมีจมูกแรดนะครับ ด้านบนเป็นจมูกแรด เราเรียกว่าจมูกแล้วกันนะนะครับ เรียกง่ายๆ นะครับ แล้วก็มีไฟที่ผมทำขึ้นมาใหม่ ซึ่งไฟเดิมๆมันอ่ะเป็นเป็นหลอดที่เขาเรียกว่าฮาโลเจนเลยนะครับ อันนี้ผมใส่โปรเจคใส่โปรเจคเตอร์เพิ่มให้นะนะครับ ใส่ไฟวงแหวน แล้วก็มีไฟ daylight ไฟมัสแตงสามขีดนะครับ ที่ทำมาให้นะครับ พร้อมกระจังหน้านะครับ เป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวอเมริกานะครับ มาถึงด้านล่างไฟเห็นไหม ไฟตัว C นะครับ ตัวนี้ติดมากับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ไฟตัดหมอกเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นไฟสีขาว หมื่น เค นะครับ เห็นปะ body มันจะดูแบบ ยิ่งใหญ่อลังการ คือตอนนี้ถ้าจอดเทียบกับ Ford Raptor เนี่ยคันเท่ากันเลยนะ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ คันเท่า Ford Raptor เลยนะครับ ใหญ่ บอกเลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นขอบ สิบหก นะครับ ลูกค้าบางคนอยากได้ สิบแปดเลยเงี้ยเดี๋ยวมาคุยกันเล่าให้ฟังว่า สิบแปด เป็นยังไงนะนะครับ ยี่สิบ เป็นยังไง เบื้องต้นเนี่ย สิบหก แล้วใส่ยางอ่ะ สองหกห้า เจ็ดสิบห้า นะ มันจะใหญ่แก้มมันจะใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง เนี่ยขอบ สิบหก นะมาเริ่มเลย แต่เป็น สองหกห้า เจ็ดสิบห้า มันจะใหญ่มากนะครับ ขึ้นมา ซุ้มล้อด้านข้างก็จะรับรูปกับตัว wide body เห็นปะนะครับ รับรูปกับ wide body ขึ้นมา ซุ้มล้อด้านข้างตรงนี้นะครับ ไฟหน้ามาอย่างนี้นี่สวยงามเลยนะครับ ตัวจมูกไลโน อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีมาให้เป็นเป็นม้าก็ได้นะ เลือกได้นะ เป็นม้าหรือเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ บันไดผมเปลี่ยนให้ใหม่ บันรุ่นนี้ไม่มีบันได อย่าเรียกว่าเปลี่ยนดีกว่านะครับ บันไดข้าง เห็นปะไม่มีนะ ผมใส่เป็นตัวนี้ให้ ตัวอะไรล่ะนะครับ ตัวนี้เลย Raptor นะครับ สติกเกอร์เราก็ติดได้นะครับ เบ้ารองมือเปิดอะไรพวกนี้อ่ะเดี๋ยวก่อนไปข้างหลังมาดูนี่ข้างใน ใส่เบ้ารองมือให้ อันนี้ไม่ได้ติดให้นะ มีอยู่แล้วเป็นสีดำแบบนี้ กระจกก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ เปิดมาข้างใน ตุ้ม ขยะเต็มเลยไม่ใช่ให้ดูอันนั้นนะครับ อ่ะผมเปลี่ยนอะไรบ้างล่ะนะครับผมเปลี่ยนในส่วนของตัวเบาะหนังให้นะครับเป็นดำด้ายแดงปกติรุ่นนี้ไม่มีเบาะหนังด้วยนะครับแล้วก็พรม เข้ารูปสีแดงแล้วสำคัญเลยติดเครื่องเสียงให้ด้วยปกติรุ่นนี้ไม่มีจอทัชสกรีนนะผมบอกก่อน ไม่มีทัชสกรีนนะครับ นี่เห็นไหมผมติดจอทัชสกรีนให้นะครับ เห็นปะ ลื่นนะไม่ใช่แบบ จอกะโหลกกะลานะ <laughs> ติดให้เนี่ยนะครับลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด มี Netflix มี YouTube ดูได้หมดนะครับสำคัญนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา พกมาด้วยพกมาด้วยมาไกลนะครับ นี่วันนี้ซัดกาแฟไปสองแก้วแล้วเห็นปะ <laughs> เบาะดำด้ายแดงแบบนี้นะครับเข้ารูปเลยนะครับ เนียนผมบอกเลย เบาะดำด้ายแดงรับกับอะไรรับกับพรมเข้ารูปสีแดงเดี๋ยวให้ดูข้างหลัง อ่ะดูข้างหน้าก็ได้เนาะ อ่ะเนี่ยเป็นพรมอย่างเงี้ย นะครับพรมแบบนี้เลย เข้ารูปทั้งหมดเลยทุกชิ้นทุกอัน นะครับเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็ทาให้หมดนะแต่ด้านหลังมันจะรกหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็นของเดิมลูกค้าที่เราต้องคืนนะครับคือลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมเบาะนงเบาะหนังผมเย็บให้หมดด้ายแดงนะครับ roll bar นี่ Hamer ครับ นะครับ Hamer wide body ด้านท้ายด้วยนะครับด้านท้ายก็มี wide body ขึ้นมานะที่ผมทำ wide body เห็นไหม ด้านท้ายก็ทำ wide body ไม่ใช่ทำแต่หน้านะเห็นปะมันจะ มันจะอ้วนออกมาหน่อยนะครับทำมาหมดเลย แล้วก็ไฟเวลาเปิดเนี่ยจะสวยมากผมบอกเลยคันนี้เวลาเปิดไฟนี่สวยจริงๆนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ติดให้หมดทุกอย่างกันชนท้ายผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่มีกันชนท้ายนะครับอ่ะผมเปิดไฟหน้าให้ดูแล้วนะครับ เป็นยังไงกัน นี่ ไฟหน้า เปิดแล้วนะ ช่วงของแสงอาจจะมองไม่เห็นอ่ะผมพาไปดูใกล้ๆเลยแล้วกัน สวยมาก อ่ะลืมบอกราวหลังคานี้ก็ติดเพิ่มให้นะติดแค่ซิลิโคนนะครับใช้งานจริงอะไรไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะนะครับก็ติดเพื่อสวยงามเท่านั้นเองนะครับติดเพื่อสวยงาม พวงมาลัยมันอ่ะเจ็ดสี่เก้าพวงมาลัยมันหลายคนบอกเป็นพลาสติกมันไม่ใช่พลาสติกนะนะครับมันเป็นเหมือนกับยาง ยางพวก ยูริเทนอ่ะมันจะนิ่มๆหน่อยอ่ะนิ่มๆหน่อยมันไม่ใช่เป็นแบบว่าเป็นไม่ใช่วัสดุเดียวกับตรงตรงนี้นะอันนี้มันอันนี้มันพลาสติกเลยนะครับแต่พวงมาลัยมันไม่ใช่พลาสติกนะครับ ปุ่ม multifunction เครื่องเสียงใช้กับหน้าจอได้หมดเลยนะครับ ฝั่งนี้กดดูทริปดูอะไรนะครับรุ่นนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับ เครื่องเป็น สองจุดสอง นะครับให้แรงม้าหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับตัวนี้ นี่เป็นไงครับ อ่ะ พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวพาไปดูรถก่อนใกล้ๆอ่ะไกลๆเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ใกล้ นี่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเองอะ ดูสินะครับ ถ้าไม่เพิ่ม wide body ก็สภาพนี้แหละ อันนี้คือต้องเพิ่ม wide body นะนะครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ เพิ่ม wide body สวยมากนะครับ ผมบอกเลย เป็นรถที่ ราคามันจับต้องได้นะ อยากแต่งให้เหมือน Raptor ก็แล้วแต่ล้อมงล้อแม็กผมมีให้เลือกหมดนะครับ เลือกกันได้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ ล้อมงล้อแม็ก สวย หรือเปล่านะ อยู่ที่ลูกค้ามองนะ คันใหญ่นะครับ ติดสติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ ด้วย มันไม่ใช่ สี่คูณสี่ นะ มันเป็น สี่คูณสอง นะครับ เนี่ยของเดิมมีแค่นี้เองอยู่หลังกระบะเนี่ยนะครับ มันไม่มีกันชนท้ายนะ มาให้ เนี่ยลอกหน้าเดิมทิ้งทั้งหน้าเลยนะครับ คือเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนแก้มเราเปลี่ยนอะไรหมดเลยนะครับ roll bar Hamer ก็โอเคอะนะครับ งานใช้ได้นะครับ เห็นไหม ติดซุ้มขึ้นมา ก็ก็ Raptor ดีๆนี่แหละครับนะครับ เป็น Raptor ดีๆคันหนึ่งเลย ถ้าคนดูไม่เป็นก็ไม่รู้อะนะครับ ขับตามหลังเรามาอย่างเงี้ย นะครับ ใช่เลย Raptor ชัดๆเลยนะครับ ดูครับ นี่ไม่ได้ล้างเลยนะนะครับ ขี่มาจากกรุงเทพนะครับ โอเคครับ ผมก็จะขอจบการรีวิวไป เพียงเท่านี้นะครับ เบื้องต้นรุ่นนี้ผมแจ้งก่อนนะ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แอร์แบ็กก็มีให้สองลูกอีกนะครับ เบรกก็เป็น เอ บี เอส ให้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มี เอ บี เอส นะ เป็น เอ บี เอส ด้วยนะครับ ราคาเท่านี้คุ้มแล้วรุ่นนี้นะ มีกุญแจรีโมทให้ด้วยนะครับ กุญแจรีโมทก็มีมาให้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจากกันไปด้วยวิวทิวทัศน์ด้านหลังนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สนใจรถก็ติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ